สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูฝา Pcx เป็นสเต็ป 64 วา 31 27 แล้วก็ลูกค้าสั่งทำเป็นฝาแห้งนะครับ ฝาแห้งคืออะไร ฝาแห้งก็คือ พอก ก็คือเราจะขุด หมดเลยนะครับ จะเหลือแค่เบ้าตรงนี้นะครับ เบ้าตรงนี้ นี่นะครับ เราจะขุดหมดเลย แล้วก็ พอก ทีละนิดทีละนิดนะครับ จนมันเต็มหน้าฝานี้นะครับ ก็ถ้าใครสงสัย ก็เข้ามาดูในเพจ คลิกเข้าไปที่ใต้ล่าง ลิงก์นะครับ ใต้คลิปเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในเพจนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่ากระบวนการทำฝาอันเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ของเราไม่ได้พอกปิดแค่รูนะครับ ไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ ฝานี้ ฝาแห้งทั้งหมด สำหรับร้านผมเนี่ย จะขุดฝาใหม่นะครับ แล้วก็ถมฝาให้ใหม่นะครับ สังเกตจากนี้นะครับ รอยเชื่อมนะครับ เข้าไปยันข้างในนี้เลยนี่นะครับ ทะลุเลยนี่ทะลุ เอาให้ดูเลยว่ามันทะลุนี่นะครับ นี่นะครับ ทะลุยันข้างในนี้เลย เห็นไหมครับ เราพอก หมดของ เบ้าชันข้างในนะครับ ก็คือเราอุดอลูมิเนียมใหม่หมดนะครับ ก็อันนี้เป็นสเต็ปที่ลูกค้า สั่งทำเป็นวาล์ว 31 27 แล้วก็อยากได้ลูก 64 มิล ไม่ชักนะครับ ส่วนฝาลูกค้าซื้อขาดนะครับ เป็นฝาแท้ๆเลยนะครับ รหัส KZYA นะครับ รถที่สามารถใช้รหัสนี้ได้ก็คือ Pcx ตัว 2018 ขึ้นไป แล้วก็ ADV คลิก 150 ตัวใหม่ ใช้ได้เลยครับ คือรหัสเดียวกันครับผม นี่นะครับ รหัส ตัวนี้ หรือ ถ้าจะเป็นตัวเก่ากว่านี้ก็จะเป็นรหัส K36 นะครับมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับ แตกต่างกันที่พอร์ตไอเสีย K36 จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่นอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลย สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันครับผม สำหรับอันนี้เป็นฝาแห้งนะครับ ผมก็ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ ระยะแบบ จะอยู่ที่4 มิลกว่านะครับ สามารถใช้แคมยก 6.5 7 7.5 ได้เลย ไม่ต้องกลัวชน แล้วก็ส่วนเรื่อง แกนวาล์วทำไมมันฝืดจัง ก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ อย่าใช้ reamer เราใช้กระดาษทรายขัดเบอร์สัก150ขัดก็ลื่นแล้วครับ อย่าใช้ reamer นะครับ ผมย้ำนะครับ อย่าใช้ reamer เดี๋ยวหลอดมันจะหลวมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านปลายชุบ แข็งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ด้านล่างของหลอด จุดไหนก็คือจุดนี้ นี่นะครับ ถึงที่ใส่แหวนรองสปริงวาล์วนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 8 มิลนะครับ ลูกค้าสามารถใช้แคมยกเยอะได้เลยนะครับ ส่วนหลังวาล์วจะอยู่ที่ 32.8 นะครับ เพราะว่าถ้าทำ33เนี่ยบางที แต่ละเจ้าพวกแคมพวกอะไรไม่เหมือนกันนะครับ มันจะใส่คอนวาล์วยากนะครับผมก็เลยทำเป็น 32.8 ระยะกลางๆไว้ให้ลูกค้าโอเคกว่า นี่นะครับ สามารถใช้แคมยกเยอะได้เลยนะครับสำหรับสเต็ปนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็ผมให้ดูฝาคร่าวๆนะครับ เป็นฝาแท้เบิกศูนย์นะครับ ย้ำนะครับ คือฝาแท้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำเป็นฝาแห้งนะครับ นี่ฝาแห้งๆเลย ไม่มีตาน้ำนะครับ ส่วนลูกค้าก็จะถามว่าเราเสื้อใส่ของเดิมหรอ ไม่ใช่ครับ เสื้อลูกค้าไปหาซื้อได้เลยครับ มันจะเป็นเสื้อลม เสื้อเราเสื้อไอ้พวก CNC เนี่ยครับ หรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้จะติดต่อซื้อทั้งชุดกับทางเราก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับอันนี้สำหรับฝาคนที่ต้องการเป็นฝาแห้ง ติดต่อมาหาเราได้เลย จะเอาเป็นสเต็ป 60 30 26 59 30 26 หรือว่าสเต็ปอะไรก็ได้ 66 32 28 3 ฝาแห้ง หรือฝาน้ำก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเจ้าฝา PCX ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นฝาแห้งนะครับสำหรับงานทางร้านโดยเฉพาะนะครับผมลืมบอกไป ของแท้เราจะมีตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเอาของเก่าใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กลับไปให้ ก็ถ้าสนใจติดต่อส่งมาทำนะครับ ติดต่อได้ที่ 087-665-1205 นะครับ หรือทางเพจใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน เข้ามาแอดเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณครับ